สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่เชียงใหม่แล้วนะคะวันนี้นะคะ จะพาไปตามติดชีวิตสายชลค่ะ
จริงๆต้องตามติดตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ เพราะว่าเมื่อวานรถแฉลบค่ะ
เราต้องเล่ามาก่อนนะคะว่าประวัติรถแฉลบของเราเป็นเมื่อไหร่คุณแม่
เอ่อ ก็คือว่าครั้งแรกที่เรารถแฉลบด้วยกันก็คือ ตอนฉันอยู่มห้าเธออยู่มสองหรือเปล่า
น่าจะหรือว่า
ตอนนั้นเรียนเล่นวอลเลย์เสร็จแล้วก็กลับบ้านกันนะคะ แล้วก็
ไม่เออ
อยู่ในเนี้ยแคนดี้เป็นคนขับรถค่ะ แล้วก็ดิฉันเป็นคนสอนนะคะ แล้วก็เหมือนแบบเล่าเรื่องผู้ชายกันนี่แหละ แล้วก็ไม่สนใจรถลา แล้วก็ชนตุ้มแล้วก็บาดได้รับบาดเจ็บกันเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าก็เป็นเรื่องตลก แล้ว
พอลุกพอตื่นพอลุกขึ้นมาก็คือหน้าแค่หัวกัน
น่าให้หัวกัน
ซึ่งแบบจากหน้าคือกระเด็นไปทางหน้าแล้วนะคือข้ามรถแล้วนะมาที่ชนอ่ะ
เออ แล้วมาวันหนึ่งสิบสองปีให้หลังนะคะ เราก็ได้รถล้มกันอีกรอบเมื่อวานนี้เองค่ะ
แผลยังอยู่เลยค่ะดูสิคะแม่
นี่คือ รอยดำรอยดำของถนนนะ
นี่คือกระเป๋ากูเนี่ยดำหมดเจ้าตอนนี้ค่ะเราก็จะไปเอารถเอารถเครื่องรถเครื่องคือรถมอเตอร์ไซค์นะคะเพื่อเราไปซ่อมเมื่อวานเพราะว่ากระจกหักเลยนะคะเมื่อวาน
ปิดตำนานกระบังรถนะคะ
วันนี้ก็เอ็นสารแน่เอามอเตอร์ไซค์ขับไปส่งที่มช
เอามัน
ค่ะ
มันไม่น่าจะไม่น่าจะเป็นอะไรแล้วแหละ มันปาดคอไปแล้วแหละแม่
ถูกต้องหลังจากนี้ต้องปังคุณแม่เพราะว่าหมอทักมาว่าจะปัง
ขอให้หลังจาก ขอให้หลังจากนี้โชคดีเนาะ
ซึ่งหมอหมอบอกว่าจะไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรเลย
หมอไม่ได้ทักว่าจะมีอุบัติเหตุล่วงหน้าเลยก็ไม่ได้ระวังกัน
เพราะเพลงอะไรเพราะเพลงจีเหรอ
เพราะกำลังร้องเพลงจีอยู่เลยค่ะ จีแบบจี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 เบรก
เดี๋ยวเราดูสภาพรถกันนะคะคุณแม่ และนี่ค่ะคือสภาพรถตอนนี้
เหมือนไม่
ว้าวเหมือนไม่และนี่นะคะคือกระบังหน้าของเรานะคะที่ได้พังไปแล้วนะคะคุณพี่ค่ะหนูขอฝากกระบังไว้ที่ร้านคุณพี่แป๊บนึงได้ไหมคะเดี๋ยวตอนเย็นหนูมาเอา ขอบคุณนะคะ
มันใจงานมาได้ละก้ากับบัง
มันพังแล้วอะเนาะ ก็คือเอามาจับไปได้แล้วมันก็
ครับเอาไปทำ surfboard
เออเขา surfboard และ surfboard กะกำลัง in trend อยู่เนาะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่มชค่ะ อยู่ที่คณะวิจิตรวิจิตรศิลป์นะคะคุณแม่เป็นคณะที่หนูเคยมาออดิชั่นมาก่อน
จริงเหรอออดิชั่นอะไรนางโชว์
ใช่มาสอบ <laughs> มาสอบแล้วก็ติดแล้วคราวนี้ก็แบบไม่เอา
เพราะว่า
เพราะว่ามันมีรุ่นพี่คนนึงแบบเคยเล่าให้ฟังว่า
อะไร
เออก็เลยแบบไม่เอาละไม่เข้าละอันนี้คือสีผมของฉันในสมัยเมื่อก่อน เออบาหันแล้วซึ่งวันนี้นะคะจะเป็นคลาสแรกที่แบบว่าคุณครูเข้ามาเข้ามาด้วยใช่ไหมคุณแม่
หมายถึงก็จะมีคุณครูที่คอยดูแลคลาสเนี่ยเข้ามาเรียนด้วยนะคะ ก็ได้บอกแคนดี้ว่าเออลดความอึกอักลงมานิดนึง
ไม่เราได้ของมาแล้วแม่เราต้องนั่งสมาธิใช่ไหม
อะไรนะ
เราได้ลูกแก้วมาแล้วพระมาแล้วเราต้องนั่งแบบถือสมาธิด้วย
จริงๆแล้วเมื่อวานดูดวงเนาะเขาแทนที่จะแบบบอกเรานะว่าจะเกิดอุบัติเหตุนะอะไรเงี้ยเออมาบอกเราบอกว่าโชคดีตลอดทั้งปี
นี่อยากจะเตือนน้องก็ก็มีแล้วนะก็มีแค่สติเพราะว่าหนูเป็นคนสองสองบุคลิกเป็นคนที่แบบอารมณ์ร้อนง่ายแบบนี้มาว่าเจ้าเวลาเจ้าเตือนแค่เรื่องอารมณ์
แล้วตอนนี้นะคะ ตรงตรงสะโพกตรงสะโพกตรงนี้นะคะกลายเป็นสีแดงไปเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นเนื้อแดงๆนะคะเพราะว่าใครที่หิวข้าวเนี่ยก็เอาข้าวเปล่ามากินกับหมูแดงตรงนี้ได้เลยอุ้ย
ก็คือเขียว กินได้เลยนะ
ทำอะไรครับ
เสร็จแล้วนะคะไอ้ตรงไอ้ตรงน่องฉันอะก็เป็นหอยจำแล้วแต่แบบเออแต่เป็นหอยจำเป็นรูปแบบเป็นแก่นผู้ดังอะหมูกูก็เลยคิดว่าเอ๊ะเรือจะมาเตือนว่าอยากทำจมูกมีหรือเปล่าอยาก
ตอนเนี้ย แล้วก็ แล้วแต่ แล้วก็มีความโง่อีกครั้งอย่างนะคะก็คือตอนที่หลังคารถแคนดี้ที่หักลงไปใช่ไหมคะแล้วเนี่ยเป็นคนที่ตอนกลับบ้านเขาถือกลับบ้านใช่ไหมแล้วกลับแล้วก็ถือแบบจะย้ายซ้ายไปทางขวาขูดหน้าผากค่ะนี่นี่ขูดหน้าผากก็ได้แผลไปอีกนะคะ
หมอมาเลยอ่ะ กูแน่ ได้มากแม่ อันดับแรกนะคะเรามีอันนี้ค่ะ เห็นไหม อุ๊ยซิลิโคนนางบอก
เรื่องตกเรื่องตก
วันนี้คือมาสอนเด็กอายุประมาณเท่าไหร่คะคุณแม่
ยี่สิบ
กูตื่นเต้นอ่ะมาดูนางอ่ะ
ไฮสวัสดีค่ะ
เล่นใหญ่มาก ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องเรียนแล้วค่ะ
เดี๋ยวรอนักเรียนเยอะๆก่อน
เอานะเหมือนมีแค่นี้กะ
บอบอมีอย่างเยอะ
มีเยอะกว่านี้กะเขาว่าคุณแม่มาช้าสุดแล้วนะเนี่ยคุณครูสายชน ถ้าหนูจะมาเรียนคณะนี้หนูต้องทำไงคะ
อยากเรียนคณะนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
หมายถึงอยากเรียนวิชานี้ใช่ไหม่
ใช
ขั้นตอนแรกต้องไปสแกนระบบสมองไม่ออก
เอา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 
ปิดก่อนปิดก่อนจะด่าจะด่าถ้าน้องแคนดี้จะเรียนนะคะน้องแต่แคนดี้ต้องนอกจากจะเข้าเครื่องสแกนสมองแล้วนะคะน้องแคนดี้ต้องไปทำไงก็ได้ค่ะให้อายุลดลงมาเหลือยี่สิบนะคะ
อุ้ยคุณแม่ แต่เมื่อกี้คุณแม่สแกนแล้วมันไม่มีสมองนะมีแต่ซิลิโคนนะคุณแม่ สรุปอันนี้คือ vlog กูหรือ vlog vlog มึง
ก่อน ก่อนจะต่อเข้าจะต่อ แอล อี ดี นะคะต้องเช็คก่อนค่ะว่าเปิดหนังโป๊ค้างไว้หรือเปล่า
อันนี้คือคุณครูนะคะที่จะมาร่วมคลาสในวันนี้ด้วยดารานำสถานกะ
แม่ดารามาสถาน
เจียงเนาะ ซึ่งน้องคนนี้ก็คือเป็นเด็กดาราเหมือนกันนะคะซึ่งเมื่อก่อนของเพลงของฉัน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 ประสาชนคือจะเป็นแบบหนึ่งร้อยยี่สิบปีที่ผ่านมาตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วนะคะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบปีที่ผ่านมา <laughs> คุณครูสายชนสอนเป็นไงบ้างคะน้องแซม
เป็นไงครับนุ้ย
เอาเมาเร็วเมาเร็ว
โอ้มีสาระดีค่ะได้ความรู้เพิ่มขึ้นเยอะเลยค่ะ
เอาความจริงอย่าปลอมเอาความจริง
อาจารย์สอนเร็วมากไม่ทันเลยค่ะอะหยอกหยอก
ดีเป็นการเป็นงานดีใช่ไหมเดี๋ยวจะมาแอบแถวนี้เพื่อความจริงมา
ค่ะ
ครูสายชนสอนเป็นไงบ้างคะ
คือคือสอนสนุกดีนะคะ
ตลกไหมคะครูสอน
ไม่ได้ตลกนะคะ
แต่หน้าทำไมหน้าเขาตลกอะคะ
เออเดี๋ยวก่อน
หนูกับครูสอนใครสวยกว่ากัน
หนูคิดว่าหนูสวยค่ะ
ดีมากอันนี้คือเรื่องจริงหนูไม่ปลอมดีมาก ครูสายชนสอนอะไรไปบ้างคะน้องแซม
สอน ปั้น ปั้น
ปั้น ทรี ดี
ครับ
ก็สอนปั้นตุ๊กตาหิมะ ก็ปั้น
อืม
ปั้น
เอลซ่าเหรอ
ปลาค่ะ
หรอเป็นเอลซ่าเหรอปั้นคุณหิมะ
คือมีครูให้อีกตัวหนึ่งเนาะแล้วก็จะเริ่มทำคือเราก็มีสามงานเนาะ ที่ส่งพี่เขาแล้วสองชิ้นเดี๋ยว
เสียงผู้ชายมาก
เดี๋ยวย้อนกลับไปทำ
อันนี้คือเวลาว่างนะคะรอเด็กๆนะคะทำงานเกินค่าจ้างมาก มาแล้วค่ะ แซมเสร็จหรือยัง ไหนไปดูผลงานของน้องแซมสิได้อยู่ ได้ ได้สวยอ่ะ
ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้อะ
เห็นไหมต้องมาเรียนมชแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย อ่ะไปใส่ลายตะกะรู้ใส่แล้ว
ยังครับ
อ่ะคือเนี่ยคือนางกำลังจะสอนใส่ลายอ่ะ
อ๋อ
คุณครูขา อืมคุณครูไม่ได้สนใจสักอย่างมึง ระวัง hairpiece หลุดค่ะครูขา
ถึงแล้วค่ะได้เวลาค่ะกลับมาค่ะกลับมาค่ะเด็กๆกลับมาค่ะเด็กๆที่รักทุกคนนะคะตอนนี้นะคะทุกคนนะคะก็จะมีแตกไฟล์ออกมาก่อนแต่ละใครจะประตำตัวไหนวะดาวน์โหลด สามรูปด้วยกัน
ก็คือต้องรอนางสอนนะคะวันนี้
ก็คือหนึ่ง
คุณสุจุกมาก
รูปสีที่ฝ่ายมาให้มาคือ
สุขใครนะคะที่อยากจะเรียนกับสายชนนะคะติดต่อนางได้เลยนะคะว่านางสอนออนไลน์ด้วยอย่าลืมกันนะคะทุกคนค่ะตอนนี้แต่ละคนก็เริ่มทำเสร็จแล้วนะคะ
คือตอนเนี้ยแต่ละคนจะได้ไม่เท่ากันเนาะเวลาเราเราเรา
เป็นไงบ้างคะคุณสายชน
สั่งแล้วค่ะ
ไม่ลืมไปเป็นครู
นะคะแขกรับเชิญของเรานะคะก็ต่างคนต่างถ่าย
ยังไงหรอก
แล้วบทเป็นครูเป็นไงบ้างคะ
เอาเร็วๆ
Kandy ว่าไงบ้าง
โอเคนะคะแต่ไม่เหมาะเป็นครูนะเพราะว่าหน้าไม่ให้
มาเป็นอะไร
curve
แต่ฉันเป็น
เป็น
แต่ฉันจะเป็นครูแต่เธอเป็นอะไรรู้ไหม
ไม่ไรหรอ
อาจารย์ใหญ่
<laughs> งานของเด็กเป็นไงบ้างคะคุณครูขา
งานก็ค่อนข้างเนียนค่ะแล้วก็เป็นแจกันไม้นะคะวันนี้ให้ปั้นแจกันแล้วก็ให้ให้แจกันดูมีชีวิตชีวาที่สุด
อืมทำไมหน้าครูไม่มีชีวิตชีวาเลยอะคะ
เออขอพี่ขอผมเส้นหนึ่งได้ไหมลูก
ผมแข็งแรงอะ
พี่จะเอาพี่จะเอาไปที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งแล้วก็เล่นของ
ได้อันนี้ได้สมมติสมมติว่าน้องสมมติว่าเด็กผู้หญิงเขางงอะครูครูจะสอนยังไงคะ
อ่ะอย่างสมมุติว่าหนูอ่ะสมมติหนูลองแบบพี่คะพี่คะมีคำถามลองลองลอง
อ๋อค่ะหนูมีคำถามว่า
มีคำถามครับ
แบบนี้
มันก็
สามารถใช้
กำเมาส์กำเมาส์
เออ
เออ
เอออ๋อไม่ไม่เป็นเด็กผู้ชายล่ะ
สมมติเด็กผู้ชายเด็กผู้ชายเด็กผู้ชายมีคำถามพี่ยังไงครับอ๋ออย่างนี้ครับลูก
ได้คุณแม่นี่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ดูนิสัยไม่ดีเล้ย
ได แม่ อ้อมไปใหม่ อ้อมสอนเด็กใหม่
ไม่เอาเดี๋ยวภาพลักษณ์เสีย วันนี้ไปเร็วหน่อยเนาะ เร็วมากแล้วก็แบบกลัวคนจะไม่เข้าใจกันเลยอ่ะ มันเข้าใจแต่มันประมวลผลช้าถูกไหม อันนี้นะคะก็อาจจะเป็น จะเป็นไหจากประเทศแองโกลานะคะซึ่งจะเป็นประเทศที่
อ๋อ
มีอารยธรรมที่เป็นแบบว่าไหจะเป็นเหล็กไหลที่สามารถเอาแม่เหล็กแม่เหล็กแถมฟรีจากขนมไปติดเองได้
ค่ะ ได้ อาถามเด็กๆเร็วเป็นไงบ้างคะวันนี้
สนุกดีครับ
อุ้ยสนุกอะแม
วันนี้คะเป็นไงบ้างคะ
่
ก็สนุกครับได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยครับ
เอาความจริงเอาความจริงเอาความจริงอย่าปลอม
ได้ ไม่ไม่ก็คือได้เรียนรู้ว่า กระเทยเป็นยังไง
อ๋อ
ได้ได้ความรู้จริงใช่ไหม
ใช่
สนุกไหมคะ
สนุกครับ
พี่พี่เป็นไงบ้างคะ
น่ารักครับไม่ได้
แค่นี้แหละ
เขาอุปตามมารยาทแม่
อันนี้อันนี้คือคำตอบที่อยากได้ไปละ
เหมือนไถ่คำตอบนักเรียนอะ
แกงนี้เป็นไงบ้างคะพอเรียน ทรี ดี แล้ว ง่วง ขนาดขนาดเต้นให้ดูแล้วนะ
แม่ อันเนี้ยคือตอบความจริงคุณแม
อันนี้คือตอบค่วามจริงเราเราจะไม่เอาตีนี้ออก
ถูกต้อง
มีใครรู้จักรายการ DragRaceThailand บ้าง
แม่จะไปอู้ แม่จะไปอู้เขาไปจะหู้จักเคยดูเหรอ
จะกลับไปดูเลย
เคยดูซีซั่นไหน
ใครอยู่ซีซั่นสอง
อิมิตา
อิมิตา
ของคนแรกไงก่อนไปดูเลย
ก็แบบยาคูมิตา
อืม อืม ต้องมีแก๊งด้วยกัน
ไม่มีแกง
เหมือนที่มหาลัยโรงเรียนเนี่ย สรุปนะคะใครอยากเรียนกับสายชลนะคะทักมาได้เลยนะคะ
ค่ะ ทักมานะคะที่ Facebook Chokchon.Studio นะคะใครอยากเรียน
ใช่ค่ะ
ทรี ดี หรือว่ากราฟิกทุกประเภทมาที่นี่ได้เลยค่ะ
แล้วก็ไม่งั้นก็แบบว่าเออไปเรียนที่บ้านนางก็ได้นะคะ
ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะเฉพาะผู้ชายเท่านั้นค่ะ
เพราะผู้หญิงอะคะ
ผู้หญิงจะให้ไปเรียนตรงเอ่อศาลหลักเมืองหรือไม่ก็ดอยสุเทพอะไรก็ว่าไป
วันนี้ทุกคนก็จะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยไปนะคะแต่ว่า มันเป็นช่องของฉันเนาะฉันก็ไม่ขายอะไรเยอะฉันก็ขายแค่ฉันแค่นี้เดียวพอ
เธอโปรโมทฉันเหรอ
ใช่ก็โปรโมทให้คุณแม่ไงคะเพราะว่าเดี๋ยวคุณแม่ก็ต้องตัดตัดตัดต่อรูปให้ลูกอีกถ่ายวิดีโอให้ลูกอีกตอนนี้เราไปไหนคะคุณแม่
ขอบคุณ ตอนนี้นะคะเราจะไปกินข้าวกันค่ะเพราะว่าสอนเสร็จแล้วนะคะ
ที่ไหนบอกว่าสอนเสร็จหกโมง
สอนเสร็จหกโมงเออเออครูเขาเร่ง
ห้องน้ำนี่มันก็ที่ปีศาจนะแม่ ห้องน้ำหรือเปล่า
บ๊ายบายเด็กๆไว้เจอกันนะคะ
ไว้เจอกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะไปเที่ยวในมอชอกันค่ะ
เราจะไปจุดที่รถแฉลบกันเมื่อวานนะคะ
เราจะไปขับเที่ยวมอชอแล้วก็ไปหาอะไรกินค่ะไปดูวิวในมอชอกันดีกว่าคุณแม่
โอเค ตอนนี้เราไปไหนกันต่อดีแม่
เลี้ยวทางไหนก่อนบอกไม่ตา
ไปไหนก็ได้เลยอะตอนเนี้ยเดี๋ยว
ดูดวงกินข้าวแล้วก็ดูดวง
ไปดูดวงไหมไปดูดวงที่หน้ามอไปต้องไปดูดวงก่อนจะได้ดูได้เสร็จไวๆซ้าย
เออ ถูกต้องขาซ้ายขวา หลังจากที่สอนเสร็จนะคะเราก็มาที่หน้ามอเป็นครั้งที่สามค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพื่อที่จะมาทำอะไรคะ
เราจะมาดูดวงเพิ่มไหมคะคุณแม่
วันนี้ มาดูดวงนะคะมาสามครั้งแล้วก็ยังไม่ได้ดูนะคะ
คือดีจริงอ้าวเปิดแล้วแม่เปิดแล้ว
เปิดเฮ้ยเปิดประตูแล้วนะ
เปิดแล้วนี่ก็จะยืนรอดูเหมือนกัน มาลุ้นก่อน จะได้ก่อน
ไปหาแม่ทำเล็บ
หาแม่ทำเล็บก่อนร้านทำเล็บนี้คือปังที่สุดในในเชียงใหม่แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูหน้าแม่ค้ากันเพราะแม่ค้าคือมือตบนี่นะคะคือร้านเล็บที่ดังที่สุดในเชียงใหม่แล้วนะคะตอนนี้เขาบอกว่าที่นี่คือมือตบของเชียงใหม่ใช่ไหมคะคุณแม่
นี่นะคะเป็น อันนี้เป็นมือตบในอดีตของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
อืม
หลังโรงเรียนดาราก็ไปมาแล้ว
อืม
หลังโรงเรียนพระไทยก็ตบมาแล้ว
โอ้ยเลยีนาเหรอ
เก็บ
ไปหมดค่ะ
โอ้โห อันนี้คือแม่ทัพนะคะ อันนี้คืออันนี้คือแม่รองนะ
นี่ก็ไปยืนอยู่นี่ก็ไปยืนอยู่ข้างหลัง
อันนี้คือแม่รองอยู่นี่
นี่
เป็นคนเรียบร้อยค่ะ กินข้าวยัง
กวนรูดอะ
ฮะ
กวนรูด ตรงไหนตรงไหนลำตรงไหนลำทำนี้ตรงนี้
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ร้านตำส้มหลังสุดนะ
ยำเหรอ
อย่ายำตำส้มตำส้ม
แต่ลำ
กระเทย
หลังสุดนะลำแต่
อยู่ลำอยู่เคยกินอยู่
เอามากินโอเค
ได้
ไปกินก่อน
เดี๋ยวห้าสาวเนอะ
เจ้าแม่เจ้า
น้องภูนกับคุณพี่ลาบ เป็นภูนลาบ
<laughs> พูดล่า
ภูนลาบไม่ใช่
อืม
ภูนลาบไม่ใช่
ร้านนี้นะคะก็คือสิ่งแรกที่เรากินกันคือขนมนี่แหละค่ะ เป็นยัง
ง่วงนอนอ่ะแม่
ก็ไม่หลับไม่นอนไงแม่ไหนอวดเล็บซิอวดเล็บซิ เฮ้ยทำ
อีเล็บน้องแคนดี้ทำให้นะคะ
เวลาสุขภาพดีอ่ะ
สุขภาพดีค่ะ
ดีกว่าหน้าอีกทีดอก อืมจานเดียวคือจุกเคยมากินร้านนี้ไหมคะคุณแม่
ไม่เคยเลยค่ะ
อร่อยอยู่
พอดีเป็นคนอังกฤษค่ะไม่ค่อยได้มาเชียงใหม่
หน้าหนูไม่ได้นะ หน้าหนูอังกอร์นะแม่ ดูดอกสับเผ็ดกลางอ่ะจุกๆแม่ดูพริกก่อน
ไม่เห็นค่ะ เฉยๆมากเลย
ปากชาละค่ะคือแบบ ต้องใช้ยาชาให้จะฉีดปากอ่ะ
ตอนนี้คือ ขนาดเผ็ดกลางนะคะถ้าเผ็ดสุดคงลิ้นติดไฟ
จุกแล้ว
เนี่ยฟังเพลงนี้คือฉันถึงตอนนี้คือจะเล่าให้ฟังว่าเรื่องเนี้ย <laughs> คือตอนคือเพลงเนี้ยมันจะดังตอนที่ฉันอยู่มสองเธอแล้วเขาเนี่ยชอบเพลงนี้แล้วก็แบบปิกรถเดือนเนาะก็คือถึงบ้านเสร็จมันก็ก็จะแบบโทรไปหาดีเจคือดีเจแบบดีเจอย่างพูดจำชื่อไปได้ละ
นี่
เก้าสิบห้าจุดห้าสักอย่างนะมึงเข้าใจผิดนะแล้วคือเสียงนางรองก็เลยโทรไปหานางแล้วก็ขอเพลงนี้แล้วซึ่งแบบแล้วซึ่งตอนนั้นเสียงยังไม่ได้แตกหนุ่มเตื้อมือแต่ฟิวก็เป็นเสียงน้อยอยู่เออเสร็จแล้วก็คือแบบก็จะยากจะหูไงว่าเสียงตัวเก่าไปชะนีก็เอ็มมึงเข้าใจฟิวก็ก็เปิดลำโพงไปตัวแล้วก็เปิดวิทยุไปตัวแล้วก็เปิดอันนี้ไปตัวแล้วก็แล้วก็โทรศัพท์ไปตัวแล้วก็แบบสวัสดีค่ะพี่แอบใจกันได้มั้งก็แบบขอเพลงนี้หน่อยค่ะไอ้กะแล้วเขาเขาถ้าถ้าว่าเขาเปิดวิทยุไปหนอแล้วเอาโทรศัพท์ไปตัวไปหนอเสียงมันจะวื้อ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 อ๋ออ๋อน้องครับใจเย็นนะครับไม่ต้องอยากฟังเสียงตัวเองนะครับอยู่อะปิดลำโพงปิดวิทยุก่อนแล้วค่อยมาคุยกับพี่อยู่อะผู้ชายอ้วนคือผู้ชายกับหัวเขาแต่ว่าอยากเขาก็อยากจะฟังเสียงเฮาเอลมึง <laughs> คือโป๊กเลยอะเฮ้ยได้
ปวดหัวหมดแล้วค่ะเผ็ดค่ะแต่ว่าอร่อยมากก็เลยเบรกไม่ได้
อร่อยมากค่ะ อยู่ท้ายซอยของตลาดหน้ามอนะคะ เดี๋ยวต้องรีบกินแล้วนะคะเพราะเดี๋ยวต้องรีบไปดูดวงคุณแม่เดี๋ยวยี่สิบละ คำถามแรกนะคะ หนูทำจมูกดีไหมคะ
ดีไหม ให้บอกสมหวังมีความสุขเพราะฉะนั้นเกณฑ์ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนหรือการเปลี่ยนแปลงตัวเองถ้ายิ่งทำได้ในช่วงสามเดือนนี้ผมถือว่าดีสำหรับเราเป็นอย่างยิ่ง ถามว่าดีไหมรอบนี้ผมบอกไม่มีปัญหาสบายใจได้เลยนะ นะครับถามว่าดีไหมใบคำตอบของผมทำไมดีมากฉะนั้นก็หายห่วงมากจะไปทำเมื่อไหร่
สิบสอง
เอาเลยเต็มที่ผมบอกรอบนี้มีความสุข
แล้วทำจมูกมาจะมีสิทธิ์พังไหมคะ
มาสามใบครับ
อันตรายครับ
เอออันตรายเพราะว่าหนูเป็นคนแบบ หนูเป็นคนเล่นผาดโผนเยอะอะค่ะคุณครู
ไพ่ใบนี้นะครับแปลจากพื้นดวงมันทำนายเรื่องการดูแลเหมือนดูแลลูกอะเพราะฉะนั้นถามว่ามีสิทธิ์ไหมอะมันถือว่ามีโอกาส เหมือนเหมือนคนท้องอะจะเดินไม่ก็ต้องระวังถูกต้องไหมแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีแต่ถ้าถามว่าจะมีปัญหาไหมอะผมตอบเราก็น่าจะมีในเรื่องของความรอบคอบ ในเรื่องของการใช้ชีวิตมากขึ้นแต่ถ้าถามว่าจะมีปัญหาอะไรไหมผมถือว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร นะครับ
ถ้าพวกหนูทำตุ๊ดไนท์อะค่ะเป็นรายการช่องยู
สั่งไหมครับ
จะจะปังไหม
บอกว่าเปิดรายการตุ๊ดไนท์ไหม
เราออกแบบโลโก้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ที่ออกแบบโลโก้นะ ใช่ไหม
ใช่ครับ ช่องหนูก็เป็นช่องกราฟิก
แม่ปังอ่ะ
ผมไม่ต้องตอบอะไรเลยนี่คือเราเป็นผู้ทำนายตัวเองเพราะฉะนั้นคอนเทนต์เราเอาเอาเอาช่องเราเอาเหมือนเราว่าคอนเทนต์อะไรก็ตามแต่ ถามว่าปังไหมอ่ะเดี๋ยวเราเบอร์ขึ้นมีความสุขด้วย ให้ดีทุกใบ
ได้ตั้งเงินอ่ะ
ผมบอกด้วยนะ
Amazing มากค่ะคุณแม่
เกณฑ์อุบัติเหตุ
มาสามใบครับ
อุบัติเหตุก็ได้ค่ะ
เกณฑ์อุบัติเหตุ
เกณฑ์อุบัติเหตุ อืม
พูดภายในสามเดือนนี้ก่อนเนาะ
ค่ะ
ถ้าบอกเกณฑ์ในเรื่องของอุบัติเหตุโดยรวมไม่น่ามีปัญหาอะไรนะถึงแม้ภาพจะไม่สวยนะ
เพราะว่ามีไปแล้ว
เหรอไปทำอะไร
รถแฉลบทั้งคู่เลย
มอไซค์เหรอเอาไปซิ่งแถวไหน
แต่งสีภูมิค่ะตรงทางโค้ง
แค่เลี้ยวช้าๆ
โอ้ เหมือนมันลื่น
ไม่เจ็บ
ลื่นน้ำ
ไม่เจ็บ
อาย
อายสิครับ
ไม่ได้ก็หายห่วงฮะสบายใจ โชคดีนะครับผม
ค่ะ เอาละทุกคนเราลืมปิดคลิปจ้า สำหรับใครนะคะถ้าอยากให้ไปกับแคนดี้ไปติดตามคนไหนไปกับเพื่อนคนไหนไปเที่ยวกับคนไหนบอกได้เลยนะคะคลิปนี้เป็นคลิปของสายชนเนาะอยู่กับสายชนสามารถติดตามได้ของนางนะคะทาง Chokchon.Studio ค่ะ Instagram สายชนค่ะ Facebook ก็สายชนด้วยสามารถติดตามเธอได้นะคะถ้าใครอยากจะเรียน สาม ดี เรียนแอนิเมชันอะไรอย่างเงี้ยนางสอนได้หมดเลยนะคะนางรับสอนแล้วนะคะตอนนี้ออนไลน์นางก็รับสอนนะคะอย่าลืมไปติดตามนางด้วยนะคะแล้วก็มาพบกันค่ะว่าแคนดี้จะไปไหนในคลิปหน้าเออแต่บอกแล้วแหละอยู่เชียงใหม่แต่อยู่เชียงใหม่ ไปเจอกันนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งนี้นะคะเดี๋ยวทำคลิปมาเรื่อยๆนะบ๊ายบายเดี๋ยวไปทำดั้งด้วย คลิปหน้าจะทำเสร็จดั้งเสร็จหรือยังไม่รู้รอดูว้าวว้าวว้าวบาย